หวานหวาน
ใครไม่ชอบก็กลับบ้านเลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ก่อนเลยใส่หมวกก่อน แม่งมันดูนี่ไหน
หมวกเย็นเหลือเกิน อะไร อะไร น้องเองน้องเอง ชอบน้องเองพี่ ลำบากมากเลย
อือหือ
เดินทิ้งไป เป็นอะไร จะได้รู้ว่าที่ทางอีกนานมันจะ ชอบอย่างนี้มันก็ดีเหมือนกัน กลับไปหา คนใหม่
เย็ด500เลยฮะ500เลยฮะ ไม่เขาบอกทอนด้วยนะ
ทอนด้วย499 499
โอ้โห สองคน ถือเยอะจัด
แล้วบอกว่าเนี่ย ว่า
จะต้องลงเอยอย่างไร
กูว่าความดีไม่สามารถเอาชนะความรักได้
เสียใจ จบแล้วก็เข้าใจ จะ ให้ทำยังไง
อะไร อะไร กูใช้นี่เพื่อนกู ไหน
เฮ้ยบอกนายไม่ขึ้นสักทีเฮ้ย ไม่รู้ว่าจะรักเขามากกว่าไหม ตัวปลอมอย่างฉัน
ก็ยังคงรัก
หยอกอย่างนี้ได้ไง ฉันก็อีกเลยสองรักฉันรับไม่ไหว ให้ไปต้องสองรัก
ฉันเขาและฉัน
ฝันไปแล้วเธอ
มีใครมองฉันบ้างไหม เฮ้ยโหเหรอ
นายมันมาชนใครอีกแล้วก็ไม่รู้
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวกูเก็บตกให้
อาจเป็นเพียงคำพูดลมๆลางๆเท่านั้น ที่เธอพูดออกมา ไม่ว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉัน ไหนว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่า ไหนว่าเธอไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็น
ทุกคนเป็นจริงว่ารักตรงนั้นก็อยู่นานๆก็คงเก็บ
ไม่เคยคิดว่าเรื่องเหล่านั้นมันจะเกิดกับฉัน
พี่เอ๋บอกว่าจะกลัวที่อะไรกูไปซื้อมาเองทั้งหมด เปล่าทุกอย่าง
ใส่
พี่ว่าทุกอย่างเป็น
จำได้ไหมที่มึงกับกูอะคุยกันว่ากูกลัวมึงไม่เห็นอะ
เรียบร้อย
เนี่ยลูกสาวพี่
เออ
ลูกสาวพี่
ไปไกลๆเลย
ไม่อยู่แล้วมึง
นี่เขาไปเอาจากไอ้นี่มาเนี่ย ต้นไม้ต้นนี้
เหมือนแม่
ครบเหลือของ
เหมือนแม่ปะ
ทำไมถึงกลัวครับ
คือต้นไม้มันจริงไง
ไม่ได้มึง
พี่ไม่ได้อะไรพี่แค่รู้สึกว่าต้นไม้มันจริง
นี่ตอนนี้ทุกคนเริ่ม deep talk กันแล้วนะฮะ
สวยด้วยอ่ะชมนะสวยด้วยแล้วอ่ะ
แต่ปัดตัวจริง
เราพี่น้องกัน
ไอ้เฮ้ยเฉียว
คนไหนพี่ คนไหน
ไอ้ปัดนี่สวย
ไอ้ปัดเนี่ยเหรอ
เพราะว่าเมื่อก่อนเขาจะว่าคุณยังไม่รู้นะแล้วว่า คุณเก่ง
แล้วบอกให้เลยนะ แม่ปัดนะทำข้าวเหนียว มะม่วงอร่อยมาก
อย่าไปสนใจที่ว่า
หนึ่งในเมืองเพชรอะบอกให้เลยเพชรบุรีถ้าข้าวเหนียวมะม่วงต้องแม่เขาเลย
พี่นายพูดเรื่องจริง
ขายที่ไหนพี่
ขาย
ลดมาขนาดเนี้ยหนึ่งคุณต้องมีวินัย
ซอย3ซอย3เพชรบุรีอะ อะไรวะ
กี่ปี
โอน18 เมตร
ข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊มวยค่ะ
เออเจ๊ม่วง
เจ๊
อร่อยมาก
เจ๊มวยค่ะ
เจ๊
ทำไมอ๋อทุกคนเลยรู้จักเหรอ
มวย อะไรนะ
เจ๊มวย
มวย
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 แต่ว่าช่วงนี้ไม่มีมะม่วง
เยกินฟรีครับพี่เยกินฟรี
ถ้าหนูจำได้อะได้
มวยนี่สะกดยังไงวะ
แต่ว่าปีหน้า
มอไม่โท
ปีหน้าบอกว่ามันจะมาขายข้าวเหนียวทุเรียนแล้ว
หนูว่าไปร้านมันใช่ไหม
มันจะเอาทุเรียนจากไอ้ไร่มันเอาไปขายแล้ว
ครั้งนะ
ไม่
ไม่รู้จะฟังใครพูดเลย
ไร่มึงอะ
เยอะไปหมดเลย
ทุเรียนแก่งทุเรียนแก่ง
กลับบ้านกลับบ้าน
ก็หมดพร้อมกันหมดแล้วมั้ง
นี่ไง
ไป
กลับบ้านครับ
กลับบ้านครับ
เชียร์เชียร์เชียร์
คุณเอาทุเรียนระยองอะนะเอ้ยนะนี่ไอ้นี่ไอ้นี่
ยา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 ระยองระยองระยา
เรารู้เลย พี่กูแม่งโอ้โหเหนียจัดเลย
อะไรวะ วันนี้
พี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
วันนี้เติ้ลเมาเฉยเลยว่ะ
เอาเมาเหรอไม่เมาเหรอ
ว้ายทำไมเป็นคนไงหนุ่มทำนาทำนานาเกลืออะไรอ่ะ
หนุ่มนาข้าวหนุ่มทำนาสาวนาเกลือปะ
หนุ่มนาข้าว
หนุ่มทำข้าวสาวทำเกลืออะไรสักอย่างอะ
นาเกลือ
ไม่รู้ร้องไม่เป็น
หนุ่มทำข้าวสาวทำเกลือ
เออ
ใช่ไหม
ประมาณนั้นเหรอมั้ง
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
มีล้วงมีล้วงดูมีล้วง
เอ้ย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 
แล้วพี่อยู่ไหนคะแล้วพี่อยู่ไหน
เฮ้ยถอดหมวกหน่อยถอดหมวกหน่อยโอ้ดูลูกค้าเขานั่งซึมกันหมดเลยอะ